เมื่อมา ถึงแดนบ
โอ้ขาใหญ่ที่เอาคนนะ ทางดีทางของทางขี่ครับอันนี้ ขี่ค่อยๆไหมลูกขี่บ่ขี่เร็วป่านนี้
แล้วแข้งรถก็บีเอ็มอยู่ดีๆ
บ่ แข่งกัน
เอ็มมันหมด
บ่ขี่บ่แข่งกันบ่เร็วล้มมานี่เจ็บเลยลูกล้มมาเจ็บเลยโนโน่
ที่ยืนถามไปอยู่ใน ทะเลเลือด
เออนี่เห็นว่าล้มมานี่เจ็บเลยนี่เลือดโจ้เลยโอเคบ่ โอ้ใส่อย่างนี้ โอ้นะผู้บัญชาการทหารเรือน้ำกระดิ่งเฮา สิไปใส่นี่
ไป งาม
ลบรถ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 โอ้ยหมูหลายแตกแซวเลยบัดนี้มาหาพ่อมาหาพ่อรถสิไปสต็อปตรงไหนเขาบอกสต็อปเด้อเขา โน่ สต็อปตรงไหนเขาบอกสต็อปเด้อลูก
เอ็ม
เอ็ม สบายดี มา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 เที่ยวเที่ยว พาน้องมา ขี่ค่อยๆลูกขี่ค่อยๆบ่ขี่เร็วลูกมันจะล้มขาเจ็บ อากาศยามมื้อแลงก็โอ้เล็กน้อยแซวเลยครับทางดีแล้วก็ พากันฮู้ทางขี่เล่นมาเนี่ย โอ้เป็นแปลนเพราะว่าลานเสาหลามัน ม้างออกตัวนี่ โอ้อยู่พุ่นเนาะลานเสาหลาอยู่พุ่น มันถมดินใหม่ครับแล้วเป็นแปลน เป็นอย่างตาละ บรรยากาศยามมื้อแลงมาเบิ่งแปลงผักของ แม่เฒ่านะครับ เป็นแบบฮดผัก
อยากมาร่วมแฮงสร้างก่อ ให้เพียงพอสมความตั้งหน้า
ทำอะไรคะ สบายดี
ภาระยิ่งใหญ่นั้นยังรอท่า
บ่ยังเด้สายยางน่ะเสียบใส่สีดเลยล่ะต่อสายยางมาให้ล่ะ นี่ เจ้าของเอาไปเสียบเปิดก๊อกเลยล่ะ ต่อก๊อกประปาระบบประปาเดินมาให้ล่ะ ผักหน้าบ้าน เปลี่ยนไปครับวิถีก็เริ่มเปลี่ยนละ เริ่มมีความเป็นเมืองเข้ามา งัวควายกับบ่มีแล้วนะครับคือแต่กี้ละ ปลูก ยางปลูกมันเฮ็ดสวนมาล่ะ เลยเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเป็นธรรมดาครับ ไม่มีอะไรที่มัน จีรังและยั่งยืนครับมีเกิดก็ต้องมีเสื่อม ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา พูดอะขาใหญ่กะคักเฮ้ย
แล่นนำก็แล่นนำบ่มีรถขี่
ผู้มีรถขี่ก็แล่นนำมาเนี่ย
นอ บริคำใส
ระวังรถลูกระวังรถ
เจ้างาม คำชมเสย ว่าเป็นแดนดินดำ ทุ่งนาเหยียดยาว เห็นป่าเขาเขียวงามอุ้มทุ่ม พี่น้องภาษาปุ่มลม เป็นก้อนกลุ่มสร้างสาพัฒนา ม่วนเด ทินแคว้นแดนดินนี้นออยากมาห่วมแห่งสร้างก่อ ให้เพียงพอสมความตั้งหน้า แต่ต้องจากไป ภาระยิ่งใหญ่นั้นยังรอท่า บ่โดนคงหวนเต่ามา ความสร้างสา บริคำใส
พาพี่น้องชม เฮือนแล้ว แน่นอนครับมองเป็นแลนด์มาร์คของ เขยลาวหรือว่าบ่าวนิพนธ์คำตะกาเลยก็ต้องเป็นน้ำกระดิ่ง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไป ชมบรรยากาศนะครับอยู่น้ำกระดิ่งโอ้หลายเดือนแล้ว ไอเดือนที่เฮาบ่ได้เจอกันกับน้ำกระดิ่ง มาฮอดสิ่งแรกอะสำรวจบ้านเสร็จแล้วก็พาพี่น้องไป อัปเดตเลยว่าไปสำรวจน้ำกระดิ่งน้ำกันครับ ไป
ก่อนไม่เท่า
มาบ้านละดีเด้มีผู้เอาลูกใส่ <laughs> มีหมู่เล่นแต่ไปกันสองคนละบัดนี้ ขี่มอไซค์กันสองคน เอาตีนมาเหยียบตรงไหนที่ไหน
จับใส่
เหยียบเอาเหยียบมินๆเนี่ย
<laughs> บ่มีว่างจับ
เหยียบมินๆเหยียบมินๆ สั่นท้ายดีๆจับดีๆนะ
ลงกันอันนี้
เอาขึ้น
รถก็คันน้อยหน่อยรถคันนั้นยางหัว
เอาจับ
มาจับก็ได้ไป
เอาเหยียบมินๆมาเหยียบมินๆเลย
มา
ไอ้นี่ให้เหยียบ
ไป โอ้ย
โอ้
<laughs> ตายเลย
โอ้บ้านคนเจริญเนาะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับมีถนนหนทางดีแล้ววันนี้
มาเลย
เงินไม่เท่าใหญ่
ใส่ เออไหน
เด้เงินสลา โอ้เอา
โอ้ย
โอ้หินนั่นนี่ตัวนี้ หินมันออกหินมันกระเทาะออกตัวนี้ เนาะ
อัดไว้ซื่อๆเนาะ
เขาบดอัดซื่อๆแต่ว่าเขายังบ่ได้ลาดยางบักต่อยครับ บดอัดซื่อๆ ไปเบิ่งน้ำกระดิ่งน้ำกัน จับเลย โอ้
บ้านคนเปิดฟ้าสายแดน อยู่คนละแด
อุ้มล้านแล้วเนาะวันนี้
น
สบายดี
ยังได้มาเป็นแฟน กัน ที่เป็น
โอ้เพิ่น
คนไทย
เห็นแล้วสบายดีแม่
ข้ามฟากจากเมืองบึงกาฬ
โอ้น้ำกระดิ่งนั่นตอนนี้
หอบใจสงสาร
โอ้ยเบรกอยู่บ่ล่ะ เอาดีๆได้
ขึ้นทางปากสันธา
โอ้เห็นมาส่วนนี้
เพราะว่าจะลงมาลุ้นตัวนี้
นี
ไปดีพ่อ
ปากกระดิ่ง นางฟ้ามีจริง บนรถสองแถวโซ
ลงไปใต้เพิ่น บอกให้รออยู่ข้างบนบอกให้รออยู่ข้างบน มากับไผแน่ล่ะเนี่ย
TL
เห็นปะ
บอกว่าแนวไหน บอก
อ๋อแม่เฒ่ามาแล้วบ่ อ๋อจะว่าเพิ่นลงไป
ยานที่สุดละ
นี่คือบรรยากาศน้ำกระดิ่งยามเย็นครับ โอ้พุ่นนะคึกคักคือเก่าครับสำหรับน้ำกระดิ่งเท่ากัน มาถาครับแม่เฒ่า แม่เฒ่ามาตาหน้ากับพ่อเฒ่าบ่ มาจากประเทศไทยกับบ่ฮู้ว่ามาได้นี่ <laughs> บ่ฮู้ว่ามา
ไปแล้วแลน
กัดฟัน อยากยืนข้างกัน
ถาครับหาตอนพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าครับพูดอยู่พุ่น
ด้วยเกียรติผู้ชายไทยให้สัญญา บ่สิ้นชีวา แม้ดาวจะหา มาให้ จะรักสาวลาว ให้เข้า ชีวิตบ่าวไทย ขอบคุณหัวใจ ที่ทนสู้มาด้วย กัน
แค่ห้ามเรียน มาเล่นนะมาเอลพี่แม่ เล่นนะมาเอลพี่ไหนเอลที เด้เด้เด้กีตาร์เด้
บ้านโพนเจริญคือหังหักเขาสองคน
เย็นคักแล้วเนาะ
ผ่านกี่แดดฝน กี่หนาวบนทางสร้าง
อยากเล่นแต่บ่กล้าลง
ฝัน กอดกันร้องไห้ หลายคราวยังสู้กัดฟัน หยัดยืนข้างกัน แม้วันเหนื่อยยากปางตาย ด้วยเกียรติผู้ชาย
ไปเล็กน้อยเลยน้ำตุ้มตามตุ้มตามเลยแก้หำอยู่บ้านนี่ผู้ใดกัน
ถอดเครื่องไว้เด้ยามเมื่อจังบ่หนาว
พากันมาเล่นน้ำแต่ว่าให้เล่นเพราะว่ามีผู้ใหญ่นั่งเบิ่งนะครับถ้าบ่มีผู้ใหญ่เขาก็บ่ให้เล่นเพราะว่าอันตรายน้ำกระดิ่ง
ຢາກອິນແລ້ວບໍ່ກ້າລົງ.
ຈ້າ เล่นดีๆ ลูก มันเลิกเด้ สบายดีแม่ พ่อสบายดี
ໂອ້ ຢາກອິນແລ້ວບໍ່ກ້າລົງ.
ຍັງບໍ່ແລ້ວສາຂຸດມັນນະ.
ໂອ້ ຍັງ
ເດັກນ້ອຍນະ ໄດ້ຢູ່ເດີ
ສອງມື້ໜຶ່ງໄປອະ.
พี่ คักบ่ พี่ พี่ครับ คักบ่ โอ้ คักเลย เล่นน้ำกระดิ่งบ่
ໄປລອຍ ແມ່ໄດ້ລອຍອັນແມ່
ดีใจ
ໄດ້ປາລາລອຍ
แก้ว คักบ่ อู้ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย โอ้ โอ้ บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด
ພໍລະ
ปาด น้ำเย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลย
ລອຍຊ່ວຍໜ້າແມ່ ລ້າງໜ້າແມ່ ປາລາ.
ลงไหม ลงไปไหม บ่ขึ้นมาไหม เห็นหำก็ถ่ายคลิปนี่ เห็นบ่นี่ ลง ลงไป <laughs> กีตาร์ เออ เออ ลงไปในนั้น บ่ขึ้นมาเห็นหำ
<laughs>
ที่คักบ่ โอ้ น้ำกระดิ่งเขาเย็นเจี๊ยบเลยครับ โอ้ น้ำใสนะพุ่นน่ะ 5 เดือนแล้วเราไม่ได้มาเจอกันนี่ น้ำใสเจี๊ยบเลย พุ่นน่ะ มีแพลงก์ตอนเกิดอยู่ครับ เขียวเลย น้ำเย็นดี เย็นเจี๊ยบเลย
เฮ้ย กัดบ่ มดกัดบ่
โอ้โห ลอยไหม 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 ทหารเรือลองลอยเบิ่งเลย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
โอ้ เจ็บนะ ใส่เกลือแม่ละ
ຢາກອິນແລ້ວບໍ່ກ້າລົງນັ້ນໄອ້ຕົວ.
เออ มุดลงไป มุดลงไป มุดลงไปไหม บ่ขึ้นมาได้เห็นหำเด้อ
ย่า ພໍແລ້ວນະວ່າ.
ความสุขของเด็กๆ ครับ อยู่นำน้ำ โอ้ เย็นเจี๊ยบเลย น้ำเย็นเลยครับ ปานน้ำแข็งละลายเลยแหละ เย็นเจี๊ยบเลย หนาวบ่ ที่หนาวบ่ หนาว เย็นบ่ คักบ่ คักบ่ ได้เล่นน้ำกระดิ่งอ่ะ
ดูนะเด้ ลูกตีนซ้ำหนาวจะดูนะเด้
ท่านมีปิงหรือเปล่า
มีปิงหรือเปล่า โอ้ มีปิงก็ มีปิงก็ เด้ ตัวปิงลอยไปแล้วนะ ตัวปิงลอยไปนะ ไป ไป ย่านตัวปิง ย่านตัวปิง ตัวปิงมันลอยก็ มันสิดูดเลือดแล้วลูก ตัวเล็กน้อยขึ้นครับ
หนาวได้น้ำมันเย็น
ตะกี้นี่ น้ำกระดิ่งเขามีงัวมีควายเต็มนะย่ำนี่เนาะ
เฮ้ยนอนนะ
<laughs> ย่ำนี่มีงัวมีควายมีแบ่เต็มแล้วครับตะกี้นี่ ย้อนไปตั้งแต่มาใหม่ๆนี่เดี๋ยวนี้ครับเปลี่ยนไปวิถีเปลี่ยนแล้วนะครับ วิถีเราก็เปลี่ยนแล้วน้ำกระดิ่งอ๋อตะเวนกำลังตกดินพากันม้วนกรุ๊บแล้วครับเล่นน้ำ ที่คักบ่
คัก
คัก โอ้ควายกับบ่มีละตะกี้นี่มีแบ่เต็มนึงแล้วนี่
ไป
ไปกลับบ้าน กลับบ้านมันหนาว เที่ยวเอาน้องขี่มาน้ำลูก
ไฟสีสดเหรอ
บ่ซอสลูกบ่ซอส ไปขี่มาน้ำ
ไปขึ้น
ดินนะเตาะไม่ได้ขี้ดินนะ
กลับบ้านกันครับ ให้หน่อยมาเล่นน้ำกระดิ่งมาครับพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่า เย็นเจี๊ยบน้ำเย็นเจี๊ยบ แม่เอามานี่บอกเครื่องหน่อย โอ้คำแพงพ่อขี่รถสกูตเตอร์บ่คักบ่ คักบ่ไปเล่นน้ำดิ่งบ่
ถ้าเบิ่งร้านนี้ดิร้านเปิดใหม่
อ๋อเออมาขี่มาลูกมา
คุณพ่อมีคนนั่งหลังนะครับ
เออ บีเอ็มนั่งบีเอ็มขี่น้ำก้น <laughs> ที่เหลือบ่มีรถขี่กันแล้วเอาครับ ทีมงานเพิ่นพากันแล้วเอาบ่มีรถขี่กับคนน่ะคนน่ะ คนน่ะ หากว่าฟิล์ม ไว้ สบายดีสาวล่า ม่วนแล้วครับเด็กๆนี่แก่งเพิ่น ครบทีมกับม่วนมาหากัน โดนๆมาบ้านมาครบทีมละ ไปเที่ยวไปอาบน้ำเลยพาน้องไปอาบน้ำเลยไป ตุ๊กตา มาเล่นน้ำดิ้งตุ๊กตานะ อ่ะพาพี่น้อง ไปต้อนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าครับ ชมน้ำกระดิ่งน้ำกัน เราจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศ อยู่ตลาดกันต่ออัปเดตไปเรื่อยๆตลาดปลามีอย่างกินแน่ จากคลิปต่อไปครับจังสิพาไปย่างตลาดพร้อมแล้วก็พาพี่น้องไปหลายหมองหลายบอนแล้วก็ไปหน้าพร้อม อยู่กันยาวๆนะครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากพี่น้องติดตามเราชมนั้นด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ด้วยเกียรติผู้ชายอ้ายให้สัญญา บ่สิ้นชีวา แม้ดาวจะหา มาให้ จะรักสาวลาว ให้เข้า ชีวิตบ่าวไทย ขอบคุณหั ใจ ที่ทนสู้มาด้วย กัน